อนๆวันนี้เรามาอัปเดตดูพลังงานของเขากันดีกว่านะคะว่า ณเวลานี้นะคะ ตอนนี้เลยมันเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์โดยรวมๆนะคะ คลิปก็จะเป็นคลิปสั้นๆ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเราต้องการจะอัปเดตดูเท่านั้นเลยว่าตอนนี้รู้สึกยังไงคิดยังไงเป็นอย่างไรบ้างเนาะอ่ะไพ่ใบแรกนะคะ ว้าว The Lovers Reverse นะจ๊ะเพื่อนๆ The Lover Reverse แล้วก็อะไรอีกคะ Seven of Pentacles Reverse แล้วก็อันนี้นะคะ The Magician Reverse อีก โอ้ อันนี้ Three of Pentacles Reverse อ่ามามีอะไรอีก Why Five of Swords นะคะ Upright โอเค อ่านเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเปิดเพิ่มให้อ่ะให้ขยับให้ดูเห็นชัดๆ ตอนนี้เลยนะคะ สิ่งที่คนคนนี้กำลังเป็นอยู่ก็คือกำลังหลอกตัวเองหนักมาก หลอกตัวเองหนักมากเรื่องของคุณจริง ๆ แล้วนะคะ เอาจริง ๆ เลยลึกๆในใจเขานะ เขาก็มีความรู้สึกว่าจริง ๆ คุณกับเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันเกิดมาคู่กันหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันสามารถจะเป็นไปได้แต่ว่าณตอนนี้เลยดูเหมือนว่า ตัวเขาเองจะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงทำอะไรเลยนะคะ ดูเหนื่อยๆเหนื่อยๆแล้วก็ดูแบบ ไม่ค่อยจะกระตือรือร้นอะไรสักเท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มันเหมือนกับเขากำลังหลอกตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปมันโอเค แล้วประเด็นหลักๆเลยคือณตอนนี้เลยนะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะมีปัญหาเรื่องการงานพอสมควรเลยเพราะเท่าที่ดูคือ ยังไม่สามารถทุ่มเทหรือทำอะไรเพื่อคุณได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปดูการงานมีปัญหาดูอย่างนั้นอย่างนี้ตอบไม่ถูกเลยว่า ปัญหาหลักๆ มาจากอะไรบ้างแต่ณตอนนี้มันเหมือนเขาไม่มีพลังงานในการที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะอ่ะอันนี้ล่ะ Why the Tower อ่ะดูซิ the Tower มาทำอะไร The Tower มา Six of Cups Reverse นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณที่ทำให้เขานึกถึงอดีตแล้วง่ายๆเลยคนคนนี้น่าจะยังยึดติดอยู่กับอดีตที่ขมขื่นที่ผ่านมาซึ่งยังไม่สามารถ move on ได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เท่าที่ดูคือ move on มาเยอะแล้วนะคะ แต่ยัง move on ได้ไม่เต็มที่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วให้เวลาเขาสักนิดนึง เพราะอย่างที่บอกไปดูเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องไปจัดการในชีวิตด้วยนะคะ อันนี้ไม่เฉพาะเฉพาะว่า move on จากคนเก่านะคะ อาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะ move on จากคนณปัจจุบัน อันนี้ก็ก็ยังสามารถเป็นไปได้อีก คือเป็นไปได้ทั้งหมดเลยเนาะอ่ะ มาขออีกไพ่ใบสุดท้ายนะคะ จะได้ผลลัพธ์ของคลิปนี้ Seven of Wands โอเค คุณขาเขายังไม่ได้ยอมแพ้สำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ แค่รอเวลาทำทุกอย่างให้